หลังจากที่เราได้ชมบรรยากาศดีๆที่บ้านจ่าโบเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางกลับคืนที่จะมาพักคืนนี้เราพักอยู่ที่ เนเจอร์ วัลเลย์แคมป์ แม่ฮ่องสอนนะครับก็อยู่ที่อำเภอปางมะผ้าขับรถย้อนกลับมาจากบ้านจ่าโบเนี่ยก็ประมาณ5กิโลขับมาเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นป้ายบอกทางนะครับก็คือ เนเจอร์ วัลเลย์แคมป์ แม่ฮ่องสอนก็เข้าไปอีกประมาณกิโลเศษๆก็เป็นสถานที่ที่น่าพักผ่อนแต่ทางเข้าไปเนี่ยถ้าคนไม่เคยเข้าไปเลยคือไม่เคยเข้าไปพักอาจจะใจหนึ่งใจสองอยู่เพราะว่าทางมันจะแคบๆเล็กๆเป็นทางเข้าหมู่บ้านไปประมาณ1กิโลทางแคบๆรถสวนกันอีกก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับถ้าใครเข้ามาในเวลาพลบค่ำก็คือกลางคืนนั่นแหละคือขับไปเรื่อยๆเลยก็จะเจอเองเห็นไหมเราก็จะเห็นอยู่ทางขับไปเรื่อยๆเราก็จะผ่านหมู่บ้านพอผ่านหมู่บ้านแล้วเราก็จะไปอีกสักพักนึงเราก็จะเห็น เนเจอร์ วัลเลย์แคมป์ แม่ฮ่องสอนนี่ก็คือที่พักของเราคืนนี้ ครับหลังจากที่เราขับมาได้สักพักหนึ่งนะครับก็พักใหญ่ๆนี่แหละก็ออกจากบ้านจาโบมาก็ประมาณ 5-6 กิโลนะครับเราก็มาเจอบ้านเราก็อุ่นใจ ข้ามสะพานนะครับก็เป็นสะพานคอนกรีต พอพ้นสะพานแล้วก็เลี้ยวขวาเลยเป็นทางแคบๆอ่ะถ้ารถยาวหน่อยก็ต้องได้ถอยคืนนะถอยกลับคืนแล้วก็ตั้งลำ เราก็เข้าที่พักเลย
ครับจอดข้างในเลยใช่ไหมพี่ข้างในเลยใช่ไหมครับ
ก็เป็นเวลาพบค่ำในกลางคืน ถึงที่พักแล้วครับ Nature หรือ Natural Valley Camp ถึงแล้ว ครับที่พักของเราครับ Nature ถึงแล้ว Valley Camp Nature Valley Camp ก็ เป็นบรรยากาศที่ดีนะไปถึงก็ประมาณเกือบทุ่มหนึ่ง อากาศเย็นสบายๆนะครับเพราะว่า สองข้างเป็นภูเขา ก็เป็นสถานที่ที่น่าไปพักผ่อนนะ ก็จะเป็นกระโจม
ห้องนี้ใช่ไหมครับ ปู่ห้อง
ห้องนี้เหรอ ถอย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  นี่ได้เลยครับผมวันนี้ผมได้ A1 เมื่อวานได้ A3 วันนี้ A1 นอนคนเดียว โอ้โหสบายเลย สบายเลยบรรยากาศดีมากเลย
ก็แน่นอนว่าเมนูหมูกระทะยังเป็นเมนูโปรดของพวกเราเหมือนเดิม ไปที่ไหนก็หมูกระทะอย่างเดียว จะไม่มีเมนูอื่น นี่ เยี่ยม
เด็ด ยำก็อร่อยตำแตงก็อร่อย ข้าวผัดนี่ยิ่งอร่อย
เดี๋ยวห้องปิดกันนะจังหน่อยหนึ่ง ก็ให้มันเดือดกว่านี้กัน
เนเจอร์วัลเลย์พาร์ค เนเจอร์วัลเลย์แคมป์
โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ เนเจอร์วัลเลย์แคมป์ที่แม่ฮ่องสอน ตอนนี้มันเป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่กลาง ภูเขา ทางเข้าก็ค่อนข้างลำบาก แต่ว่าข้างในนี่คือสวยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมอาจจะบินโดรนให้ดูนิดหน่อย แต่ตอนนี้คือเราเดี๋ยวเติมพลังกันหน่อย โอ้โห ก็มีพวก นี่ครับกับข้าวของที่นี่นะครับเขาทำอร่อยมากเลย ที่นี่เขาจะมีให้เราเลยครัวปิดประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง ก็ตอนนี้ก็รีบกินข้าวแล้วก็จะได้รีบพักผ่อนพรุ่งนี้เราก็จะแผนเราอ่ะก็จะไปที่ อาจจะไปที่หมู่บ้านจาบวงแต่เช้า เพื่อที่จะไปถ่ายทะเลหมอก เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูด้วย แล้วก็ ถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็จะอาจจะไปถ้ำลอด ไปถ้ำใหญ่ ๆ ที่เขาจะเอาเรือแพไม้ไผ่ แล้วก็พาเราล่องเรือลอดไป แล้วก็เดินชมถ้ำถ้ามีเวลานะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มีเวลาเราก็จะไปที่หมู่บ้านรักไทยเลย เพราะว่าหมู่บ้านรักไทยเนี่ยมันก็ค่อนข้างไกล แล้วก็ ถามพี่โชเฟอร์ที่ผ่านไปผ่านมาที่ไปเจอกันที่ หมู่บ้านจาโบนะก็บอกว่าทางน่ะยากกว่าที่จากแม่ฮ่องสอนมานี่อีก ก็เลยต้องเตรียมตัวหน่อยหนึ่งวันนี้ก็ กินข้าวกินปลาเสร็จก็พักผ่อน เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย
ที่ Nature Valley Park หรือ Nature Valley Camp ที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ขณะนี้เวลา 6:45 น.บรรยากาศยามเช้าวันนี้อากาศดีมากครับ ชมบรรยากาศที่ Nature Valley Camp Nature หรือ Natural ก็คงจะแปลว่าธรรมชาติเนาะ เห็นไหมเช้านี้เราก็จะเห็นกังหัน หันน้ำ เมื่อคืนนี้นอนได้ยิน เสียงน้ำไหลบรรยากาศก็ธรรมชาติดี สมที่ ที่พักที่นี่ก็เขาก็ ตั้งชื่อว่า Natural นะแปลว่าธรรมชาติ ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะ เพื่อนๆที่จะมาพักทางนี้นะครับ ทางอำเภอปาย มาที่อำเภอปางมะผ้าก็ มาพักที่นี่ได้นะครับ search หาก็ได้นะครับ Nature Valley Camp ฝั่งทางซ้ายมือก็จะเป็นวัด เดี๋ยวจะพาเดินไปชมทางนู้น เนเจอร์วัลเลย์แคมป์ <laughs> ทำอะไรครับ สวัสดีครับเด็กน้อย ปิ้งอะไรดี หวัดดีคุณตาดีกว่าหวัดดีคุณตาครับ หล่อจังเลยหวัดดีครับ หนาวไหม หนาว ไม่หนาวเอ้ยเหมือนฝาแฝดจังเลย <laughs> เออ ปิ้งอะไรเนี่ยฮะ
ปิ้งมันครับผม
ปิ้งมัน
ปุ๊กด้วยครับ
น่าอร่อยจังเลย ปิ้งมันเนี่ยฮะเห็นตัวเองไหม
เสียงดังเบาๆสิ อย่าเล่นเล่นไม่เล่นไม่เล่นลูกไม่เล่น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 
เล่นได้อะไร
ไม่เล่นไม่เล่น
เออ เออบรรยากาศดีมากเลยนะอยู่ที่นี่ <coughs> บรรยากาศดีมากเลยพาไปชม เห็นไหมซ้ายมือผมก็จะเป็นที่พักเมื่อคืนนี่ก็ ที่พักเต็มนะครับ ผมบอกว่าที่พักเมื่อคืนเต็มเลย B1 B1 B3 B2 B A1 ชมบรรยากาศบรรยากาศดีมากๆเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระโจม เป็นกระโจม ตรงนี้มันเป็นน้ำไหลสูบมาหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ ท่อมา มันเป็นคลองน้ำ เดี๋ยวจะพาเดินไปชม เขาเรียกว่า สวนผักเนเจอร์ ผมจะใช้คำว่าสวนผัก natural หรือ natural นะครับแปลว่าธรรมชาติ ก็แสดงว่าสวนผักนี้เป็นสวนผักธรรมชาติ เห็นไหมก็จะมีคลองน้ำ มีคลองน้ำ คลองน้ำก็ทำเป็นคลองง่ายๆนะ ใช้พลาสติก ทำเป็นน้ำ <coughs> คลองมา เป็นคลองส่งน้ำมา สมบูรณ์นะตรงเนี้ย เห็นไหมมันจะเป็นภูเขาอะซ้ายขวา ซ้ายขวาข้างหน้าก็ภูเขานะครับเพราะว่าทางไปที่บ้านจ่าโบนะครับ ข้างหน้าเราเนี่ยไปอีกประมาณ5 กิโล ซ้ายมือเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางบ้านจ่าโบ ระยะทางก็อยู่ประมาณกิโลนะประมาณ1 กิโล ถึงบ้านจ่าโบก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ นักท่องเที่ยวก็พากันมาชมโอ้ เขาบอกว่าปีใหม่เนี่ย คนนี่เดินเต็มถนนเลยหมู่บ้านเล็กๆนะครับบ้านจ่าโบ จ่าโบแต่ผมจะเรียกว่าจ่าโบแหละง่ายดี เนี่ย ไปอีกประมาณ 5-6 กิโลก็ถึงบ้านจ่าโบแล้วครับ เห็นไหมก็จะเป็นคลองน้ำ เขาก็ปลูกผักกาด เนี่ยผักเมื่อคืนน่ะทานอร่อย เขาบอกว่าปลอดสารพิษว่างั้นนะ ไม่ได้ฉีดยา อันนั้นอะไรนะน่าจะเป็น หน่อไม้ฝรั่ง ใช่ไหมหน่อไม้ฝรั่งไหมนี่ น่าจะใช่เนาะ เพราะเรื่องพืชน่าจะใช่หน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวจะพาไปชม เดี๋ยวไปดูดอกไม้ เอ๊ะดอกอะไรนี่สวยจัง เนี่ย <coughs> นี่ อันนี้คือ ไม่รู้จะถามใคร ใครรู้ก็เม้นด้วยนะครับอันนี้คือดอกอะไรดอกสวยงามมากเลย นะมันจะมีสีขาวชมพูอ่อนๆสีม่วงเนาะ สวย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  สวยงามมากเลย นู่นไปนู่นเลย สวยงามมากเลย มีกระโจมด้วยแหมบรรยากาศดีจริงๆตรงนี้ มีภูเขาโอบล้อมด้วย ดีนะทางนี้เขาจะไม่ลมเหมือนทางภาคอีสาน ทางภาคอีสานเนี่ยมันจะลม นะไปดูทางนู้นเหมือนกันนะ สวนผัก เนเจอร์ เนเจอร์ลอตเนเจอรันหรือสวนผักเนเจอร์สวนผักธรรมชาติ <coughs> ปล่อยเป็นน้ำพุออกมา มันก็เลยสวยงามเลย <coughs> ผมไม่ทราบชื่อว่าชื่อต้นอะไร ดอกอะไร อันนี้ก็คงเป็นผักกาด ผักกาด ผักกาด เมื่อคืนนี่ผักนี้แหละ ทานกับ หมูกระทะ อร่อยอ่ะมันกรอบอ่ะ ยาวไปนู่นเลย ทางโน้นก็เหมือนกันโอ้เยอะเลยนะ โอ้ที่พักทางนี้มันจะเป็นแบบเป็นกระโจมนะครับที่พัก ก็ทางนี้ก็เต็มนะครับเมื่อคืน มีกี่ห้อง3 4 4ห้องทางโน้นอีก ทางโน้น4 5 6 7 8 9ผมจะได้นอนอยู่ที่ A1 ถ้าเราจะมองเห็น A1 กับ A2 นะครับที่มันเป็น เขาเรียกว่า เหมือนห้องสามเหลี่ยมศาลาไทยอ่ะ ตรงนี้จะเป็นกระโจมไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ตรงนี้เดี๋ยวจะได้ถาม ว่าราคาเท่าไหร่ เสียงน้ำไหลเมื่อคืนได้ยินเสียงน้ำนี่แหละได้ยินเสียง น้ำเนี่ยทั้งคืนเลย บรรยากาศดีมากๆเลยครับ <coughs> ทางนี้ก็จะเป็นผักกาดกวางตุ้งนี่เขาเก็บไปทานกับ หมูกระทะเมื่อคืน ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ